สวัสดีครับ ขอนำ แฟนบอลทุกท่านนะครับ เข้ามาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกสามปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ เกมนี้เราเตะกันที่สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี เป็นการพบกันระหว่างจิ้งจอกอีสานอุดรยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรขอนแก่น เอฟซี ครับ วันนี้มีผมสมควรจันเทศรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายแล้วก็โฆษกสนามไปพร้อมกันเลยนะครับผู้ตัดสินครับอ่าครับสัญญาณเริ่มครับ อุดรได้เคลียร์ก่อนนะครับ ในส่วนของ แนวรับของขอนแก่นนี่ถือว่ามีความเร็วใช้ได้นะครับ วิ่งมา ทำลายจังหวะวิ่งมาบล็อกไม่ทัน เปิดมุมลูกนี้ โอ้ บอลมาที่ทางด้านนัดในอ้าวพลาดจังหวะนี้ครับเข้าทางนิวัฒน์นิวัฒน์ไหลต่อให้บาโบซ่าบาโบซ่าเรียบร้อยครับบาโบซ่าโก โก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 
โอ้ โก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  สโมสรอุดรยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด อารอนบาโบซา
ครับ บอลมาที่ณัฐพล ณัฐพลไหลใกล้ๆกับบาโบซ่า บาโบซ่า น่าจะคืนครับพอมองอย่างนี้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เตะบอลให้สุรชัย มาทางด้านจากกิ จากกิตโด่งโด่งไปลูกนี้ เป้าหมาย ทีมแม็กซันแต่ว่า นี่ครับ ปุญญาโชติ ปุญญาโชติปุญญาโชติเลี้ยงจี้เข้าหาเอก ไปหน้าประตูซัดลูกนี้โอ้โห ยิงลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงครับ
โอ้ โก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  สโมสรอุดรยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ สองประตูต่อศูนย์ครับ จากผู้เล่นหมายเลขสิบสาม อภิสิทธิ์โนมัน
แล้วก็เปิดทันทีครับ ดานุสรณ์ครับเข้าไม่ถึงบอลสตายุสตายุกับบาโบซ่าแย่งกันยิงอยู่แล้วบาโบซ่าก็ยิงลูกนี้โอ้โห แล้วนะหาครับมาดูจังหวะลูกฟรีคิกของขอนแก่นเอฟซี ซัดลูกนี้โอ้โห ติดครับยืนอยู่ตรงนั้นกับทางด้านคูตินโญ่ เป็นคูตินโญ่ครับซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหโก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 
โอ้ โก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  สโมสรอุดรยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบ อันเดร อูตินโย
ลูกนิ่งแม่นๆนะครับ โอ้ไม่ไม่ยิงครับเล่นกันใกล้ๆนะครับ วันที่คูตินโญ่คูตินโญ่แหมจะโชว์ซะหน่อยไม่ ไม่ไปไหนครับ <laughs> แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่าเจ้าบ้านครับจิ้งจอกอีสานอุดรยูไนเต็ดครับ เก็บชัยชนะในบ้านไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ